ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดี
สวัสดีเช้าวันพุธนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรายรับรายจ่ายโดยใช้โปรแกรม
X
Excel นะคะ ครั้งที่แล้วก็เรียนไปบ้างแล้ว เราจะมาทบทวนเนาะ บางคนเข้าใจแล้ว บางคนยังไม่เข้าใจใช่ไหม แต่ก่อนเรียนเราจะมาเบนยิมหนึ่งชุดนะหนึ่งสองสาม กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม พร้อมยัง
ยัง
โอ้มองไม่เห็น นักเรียนเขียนวันที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะจดบันทึกตารางรายรับรายจ่าย ก่อนที่จะไปใช้โปรแกรม Excel ครั้งที่แล้วที่มีเพื่อนเป็นตัวแทนไปขายเห็ดน้ำพริกเห็ดใช่ไหมเราจะทำเป็นตาราง
ไป ไป
รายรับรายจ่ายการขายเห็ด ช่องแรกเราควรจะใส่วันที่ ว่าเราได้รายรับมาวันที่เท่าไหร่
วันนี้
รายจ่ายวันที่เท่าไหร่ถูกไหม
ตลอด
ช่องที่สองควรเป็นอะไรดี รายการ รายการครูจะยกตัวอย่างประมาณ4รายการพอวันนี้สั้นๆ มีรายรับรายจ่ายแล้วก็คงเหลือ ที่หนึ่ง เดือน
เดือนสิงหา
7 ปี 68
อะไรวะ
เก็บเห็ดขาย
ได้500ช่วยอะไร
จะเป็นรายรับหรือรายจ่ายดี
จ่ายรายรับ
มีเสียงจ่ายมาอีกรายรับนะคะ 90เอา3ถุงเขียนไปด้วย
รายรับคงเหลือ
เราจะทำน้ำพริกเป็นวันที่ 10
พริกเหรอ
วัตถุดิบเราไม่ได้มีครบทุกอย่าง เราจะต้องซื้อใช่ไหม
ซื้อมา 50 บาท
ซื้อวัตถุดิบทำน้ำพริก
ซื้อกระมัง50 บาท
กระเทียม
กระเทียมแล้วก็พริกป่น
กระเทียมกับพริกละกันเสร็จวันที่ 12เราไปขายน้ำพริก
ไอ
เพื่อนที่ไปขายน้ำพริกวันนั้นขายกระปุกละกี่บาท
20 บาท
20ใช่ไหมคะ ขายน้ำพริกได้ น้ำพริกเห็ด กี่กระปุก 15 กระปุก ตกลงเราขายน้ำพริกได้เท่าไหร่
300
300อยู่ในช่องตาราง
รายรับ
รายรับนะคะ
ได้คงเหลือ ครูได้เขียน A B C ไหม
เดี๋ยวเราจะรวมรายการข้างล่างก่อน
จะตกใจแทน
ช่องนี้จะต้องเป็น A ใช่ไหม B C D E แถวแรก นับจากบนสุดก็1 2 3 4และเรากำลังทำแถวที่ 5 สูตรผลรวมใช้สูตรอะไรนะคะ sum ตรงนี้เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรก่อน
เท่ากับก่อน
เท่ากับ sum S วงเล็บ
B2
ช่องนี้ช่องอะไรเอ่ย ตอบดังๆ
C2
C2 ถึง
C1 C4
C4
C1
โอเคค่ะ เยี่ยมมาก ช่องนี้ทำเองได้ไหม
ได้
โอเค ช่องนี้นักเรียนลองทำเองสิ อันนี้เป็นตารางรายรับรายจ่ายเรื่องอะไรคะ
ขายเห็ด
ขายเห็ด วันที่1หนูเก็บเห็ดอยู่ในช่องอะไรคะเนี่ย
C2 ค่ะ
C2
ใช่
ซื้อวัตถุดิบ
D3 ค่ะ
ขายน้ำพริกได้15กระปุกใช่ไหม
ใช่
อยู่ในช่องอะไรคะ
C4 ค่ะ
แล้วผลรวมช่องด้านล่างผลรวม390นี่ใช้สูตรอะไรคะ ลองกดเข้าไปดูซิใช้สูตรจริงเปล่า
3 C2 ถึง C4 ค่ะ
ช่องคงเหลือช่องสุดท้ายคิดยังไงคะ
ใช้เอา C5 ลบ D5 ค่ะ
อ๋อโอเค